ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้เป็นช่องกินค่ะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้เป็นเมนูก้อยเนื้อนะคะ ก้อยสุกเด้อนะคะ ก้อยเนื้อกับข้าวสวยเด้อค่ะ มีผักแพรวเด้อค่ะ มีแรดิสปลูกเองเด้อค่ะนะคะสะระแหน่นะคะ ผักสลัดเนาะโอเคนะคะ มามาทุกคน ข้าวสวยร้อนๆกับก้อยเนื้อนะคะ วันนี้ มา วันนี้เป็นก้อยสุก อ่ะเดี๋ยว รู้สึกว่า ตัวนี้จะมีปัญหากับชีวิต ตัวนี้จะมีปัญหากับชีวิต ขออนุญาตวางไว้นี่แล้วกัน <laughs> มีปัญหากับชีวิตก็ขยับออกไป มาค่ะ อืม อืม ก้อยเนื้อนะคะ ก้อยเนื้อสุกนะคะ วันนี้ อืม มามาเด้อค่ะยังไม่ได้กินข้าว มาทุกคนอู้คำบักใหญ่ อืมแซ่บอาหารอีสานนี่ของมัก ชอบมากของแซ่บๆนัวๆ จริงๆวันนี้ จะจัดเมนูฉีกปลาร้าด้วยนะ คิดไว้ เอ๊ะวันนี้ทำเมนูอะไรดีนะ วันนี้จะจัดเมนูอะไรมากินกับเพื่อนๆ มีช้อย จะฉีกปลาร้า จะฉีกปลาร้าตอน หรือจะทำก้อยดิบ หรือจะทำก้อยสุก คิดไปคิดมา ก็มาจบที่ก้อยสุกค่ะ อืม มาเด้อจ้า ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ ทักทายเพื่อนๆทุกคนเด้อ มากินข้าวด้วยกัน ก้อยเนื้อจ้าวันนี้ ก้อยเนื้อสุกอ่ะ โทรศัพท์วางอยู่ไกลแม่จ๋าไม่เห็นอะไรเลยเด้อ ขอโทษขออภัยนะคะ เผื่อมีใครคอมเมนต์ทักทายมา <laughs> ต้องใส่แว่น มาเด้อ มาเด้อ อาหารกลางวัน คนไทยเนาะ บ้านเราเนาะ เรื่องอาหารเราจะไม่ค่อยแบบว่า มันก็มีมีบ้างเล็กน้อย แต่ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยสักเท่าไหร่ คือเราจะไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่ว่า อันนี้คืออาหารเช้า อันนี้ อันนี้สำหรับอาหารเช้า อันนี้สำหรับอาหารกลางวัน อันนี้สำหรับอาหารเย็นเนาะ คือเช้าแล้วก็กินข้าว กลางวันเราก็กินข้าวเย็นแล้วก็กินข้าวอีกเหมือนเดิม แต่ฝรั่งเขาจะมีเมนูเฉพาะนะคะ หมายถึง อาหารเช้าจะกินแบบประเภทนี้ กลางวันจะประเภทนี้ เย็นจะประเภทนี้ แต่ของเราส่วนมากจะฟรีสไตล์ คืออยากกินอะไรก็กินอะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะไม่ค่อยค่อยแบบว่า กินอันนี้ไม่ได้ อันนี้สำหรับเป็นอาหารเช้า กินอันนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นสำหรับอาหารกลางวันอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาก็ข้าวราดแกงเลย <laughs> ตื่นเช้ามาก็ข้าวราดแกงน้ำพริกกะปิเลยใช่ไหมเอ๊ะวันนี้เป็นยังไง ปากมันแคบไปหรือไง <laughs> อ้าววันนี้เป็นยังไงเนี่ย จะให้กินคำน้อยๆมันก็ไม่แซ่บอะเนาะ อืม มา เราก็ต้องลำลากันไปแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ เอ่อ เข้ามา เอ่อ เป็นกำลังใจให้แม่จ๋านะคะ เอ่อ ทุกไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมอย่างหนึ่งเลยเนาะนะคะ มัน เอ่อ จะทำให้ เอ่อ คนที่ทำช่องหรือคนที่ทำคลิปเนี่ยค่ะ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย